วัดค่ะจากที่พี่วัดได้ลงเรือไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ จะเอาเรื่องยังไงเนี่ยเรื่องความเชื่อ
อืม
มันไม่มีความเชื่อเลยตามที่5คนนั้นให้การ เรามีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเราเนี่ยลงไปจำลองแล้วเราก็วนไปวนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะโดนใบพัด ที่เป็นรอยลึกและยาวอ่ะ สำหรับผมคือเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลย แต่จะตายที่อื่นตายยังไงฆาตกรรมแบบไหนใครเป็นคนฆ่าอันเนี้ย DSI จะต้องเปิดคดีให้ได้แล้วไปตามหาแต่ บาดแผลของการถูกขาเป็นไปไม่ได้ที่จะโดนใบพัดแล้วแผลสวยลึกยาว เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเรือเนี่ย ความเร็ว8น็อตยังไงก็แล้วแต่1 2 3นับไม่ถึง3เนี่ยเรือต้องจากล่างไปประมาณ100ประมาณสักอย่างน้อยๆก็มีสัก 5-6 เมตร
อืม
ซึ่งมันเกินระยะเรือ
อืม
ปุ้งเรือมันก็ไปละ เครื่องอ่ะมันอยู่ชิดกับท้ายเรือ แล้วมันถีบออก ยังไงมันก็ไม่ดูดเข้า
อืม
โดยปกติถ้าคนตกหัวเรือมันอาจจะดูดเข้ามันเหมือนพัดลมก็คือมันดูดจากข้างหลังมาพุ่งใส่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันไม่มีแบบที่จะโน้มกลับเข้าไปได้ สมมุติถ้าซวยจริงๆ คนแบบเฮ้ยพลาดจริงๆขาเขอไปปีนป่ายมันก็อาจจะสมมุติถ้ามันจะเฉียวมันก็จะเฉียวแบบรูปลักษณ์ที่ประหลาด หรือนิดๆหน่อยๆมันไม่มีทางที่จะเฉียวสวย เฉียวแบบน้ำหนักคงที่ เฉียวลึกเฉียวยาว มันเป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับผมนะไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเป็นคนทำแต่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยแล้วการตกน้ำเนี่ยการไปฉี่เนี่ยเรือทุกเรือลำที่จำลองวันนี้เป็นเรือเหมือนจริงของเขา แต่ไม่ใช่ลำเดียวกับเขาก็แล้วแต่เรือใช้เดียวกันอุปกรณ์เหมือนกันหมด ความเร็วทุกอย่างเหมือนกันและมีห้องน้ำเราก็เปิดให้ดูแล้วเป็นห้องน้ำที่มาตรฐาน มีเหมือนชักโครกเล็กๆทุกอย่างมีตัวดูดอากาศ แล้วทำไมโมไม่ไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งมันสะดวกกว่า เดินผ่านห้องน้ำมาทำไม เพราะว่าคนบนเรือก็ยังไม่ได้ใช้ห้องน้ำตามการให้การคือห้องน้ำ1 2 3 4นับจำนวนคนก็อยู่ข้างนอกครบ นะฮะแล้วก็เรือ8น็อต ความเร็วแบบนี้ ท้ายเรือมันก็จะไม่ค่อยพ้นน้ำ เพราะมันจะอู้ มันไม่ใช่แบบเร็วแล้วบินเหนือน้ำนิดๆมันก็จะลอยแต่อันนี้มันจะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นั่งอ่ะยังไม่นั่งอ่ะ น้ำมันก็ เข้ามาที่บริเวณที่นั่งอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้น คนจะไปฉี่แต่ต้องเปียก จริงๆอ่ะเกือบครึ่งตัว มันเป็นตรรกะที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
จะไปฉี่และยอมตัวเปียกเกือบครึ่งตัว ทุกคนก่อนตกเปียกหมด ก็คือเปียกหมดละ ยังไม่ทันอะไรก็เปียกละลงไปจ่อมก็เปียกละ
อืม
นะฮะมันเป็นไปได้ยากมาก ที่แบบจะเลือกการเปียก แล้วก็ผมก็เป็น stand-in อีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวเขาจะมาว่าอีก มันก็มองเห็นในความโป๊ โดยปกติ มันก็ไม่น่าจะเหมาะสม ที่เขาจะยอมที่จะมานั่งทางแข้งทางขาฉี่ได้ ด้วยองค์ประกอบอ่ะมันยากไปหมดทุกอย่าง ซึ่งทำให้เราไม่เชื่อ นะครับแล้วก็การให้การของคนที่อยู่บนเรือเนี่ย มันไหวไปเรื่อยๆ มันก็เลยหาจุดจบยากมาก นะครับ
เพราะอย่างวันนี้พอหลังจากที่เราจำลองเหตุการณ์นะคะทางอีกฝั่งหนึ่งก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าการสาธิตในครั้งนี้มันไม่เหมือนจริงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแตงโมอ่ะเกาะเรืออยู่ด้วย
ครับ ก็เขาพูดสองอย่างอย่างแรกก็คืออย่าไปดูอะไรมันเยอะดูเพื่อความบันเทิง
อืม
นะฮะคงไม่มีสาระที่เราทำ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะมองแต่ว่าเขาบอกว่าเพิ่มมาอีก แตงโมตกไปปั๊บมันไม่ได้หลุดเลยนะ
อืม
มือยังเกาะอยู่คุณลองเอามือไปเกาะสิ
เกาะอยู่
อืม
แล้วมันอยู่ใกล้เครื่อง แล้วมันจะโดนไหม
อืม
ไม่ต้องติดเครื่องก็ได้ดูซิมันจะใกล้ไหมอะไรเงี้ย ผมว่าประเด็นของว่าการจำลองจะเหมือน 100% ตามที่เขาคิดมา อย่าไปสนใจเลย
อืม
เราได้ตรรกะมาหมดแล้ว
อืม
เอาทั้งตกช้าตกเร็วตกออกซ้ายตกออกตรงตกไม่มีชูชีพเราทำหมดแล้วช่างมันเถอะ
อืม
ต่อให้เราไปแตะ สมมุติเราแตะ1 2 3แล้วปล่อยเขาบอกว่าแตะถึง
อ่า
5มันก็ไปอีกนับ1ถึง5เราค่อยปล่อยมันก็ผิดอีก เอาเป็นว่า ภาวนาให้ DSI ยอมรับเป็นคดีพิเศษ ต้องมีคนกลาง เพราะแน่นอนอยู่แล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาเขาก็ต้องปฏิเสธหรือหาวิธีการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เราไม่ว่ากันเพราะนั้นเป็นวิสัยของคนปกติ ที่พยายามดีเฟนต์ตัวเองออกจากเหตุการณ์ให้ได้ หรือปฏิเสธการเข้าใกล้ความจริง เราก็ไม่บอกว่าเขาจะผิดเพราะฉะนั้นคนหนึ่งที่จะช่วยได้ที่การทำทั้งหมดเรายังไม่ได้บอกว่าเขาผิดเขาถูก เราอยากจะดันให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษ แล้วให้ DSI ใช้กระบวนการในการสืบสวนเหมือนกับคดี ทายาทเครื่องดื่มบำรุงกำลัง หรือคดีลุงพลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันกลับมา เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าตอนนี้ ถึงแม้ว่าใครบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่ามานั่งรื้อฟื้นกันใหม่เขาว่ารู้สึกไม่โอเคเลยกับวิญญาณของเพื่อน ตอนนี้เรียกเพื่อนสนิทใจ แต่ตอนเพื่อนตกน้ำไม่โทรบอกใคร มันก็แปลกเนาะทำไมไม่โทร191สน.ใกล้เคียง ทำไมไม่ถ่ายคลิปเพื่อนตกน้ำเก็บไว้จะได้รู้ว่าเพื่อนตกเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนอย่างเงี้ย
เพื่อนเกาะทำไมไม่ช่วยเพื่อน
เพื่อนเกาะทำไมไม่ช่วยเพื่อนก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยปกติถ้าเราไปกัน5คน7คนเพื่อนเราแล้วเพื่อนเป็นดารา มันต้องรีบโทร191โทรไหมโรงพักใกล้เคียง Google สถานีโรงพักใกล้เคียงโทรไหมหรือคนตั้งเยอะต้องมีคนช่วยถ่าย ต้องมีคนอ่ะหยิบกล้องมาละเฮ้ยโมอยู่ไหนเร็วอะไรเงี้ยต้องมีการเก็บ record แต่ทุกคนไม่มี record ใดๆทั้งหมดรวมถึงโทรศัพท์โมก็รูปก็สูญหาย คลิปก็หายไป อันเนี้ย มันทำให้เราประมวลผลได้ว่า มันอาจจะมีการไม่อยากให้เห็นอะไรแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะฮะแล้วทำไมถึงโทรศัพท์มือถือไป คืนนั้นไปอยู่ที่ร้านซ่อมมือถือ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะมันมีความน่าเชื่อถือ ของเส้นเรื่องแต่เราไม่ได้บอกว่ามันจริงเพราะฉะนั้น DSI คนเดียวเท่านั้นที่จะพลิกฟื้นคืนชีพได้ แล้วก็สื่อมวลชนโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่ แล้วก็คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อม ถ้าใครมีข้อมูลผมว่ามันมีคนมี นะฮะแต่ยังไม่อยากให้ออกมาให้ซะ นะครับ
พี่วัดค่ะจากเหตุการณ์วันนี้พี่วัดมองว่ามันจะสามารถไปแตะใกล้ความจริงได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ตอนนี้บอกแล้วว่าถ้า DSI ยอมรับเราจะยกมิสแกรนด์77 จังหวัดไปหา DSI นะถ้ายังไม่ยอมรับเราก็จะไปบีบคั้น ข้างหน้า DSI อยากให้รับอย่างเดียวผิดถูกแล้วไปคุยกัน รับแล้วมันเป็นยังไงให้เป็นความสามารถ DSI แล้วก็คนรอบข้าง นะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้การต่อสู้ในมุมต่างเพราะตอนนี้มันเป็นอุบัติเหตุ มันเหมือนมีฝ่ายเดียว เพราะคุณแม่ ก็กลายเป็นฝ่ายเดียวกัน นับญาติเรียกลูกนู่นนี่นั่นเป็นคนดี คนที่พาลูกตัวเองไปพลาดพลั้งถ้าเป็นอุบัติเหตุกลับกลายเป็นคนดีไปหมดละ แล้วก็ไม่ได้ล่วงเกินนะครับเหมือนแบบ ทั้งหมดอยู่ฝั่งเดียวกัน แม้กระทั่งผู้ที่ใช้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูรู้สึกมันไม่มีดีเฟนส์การต่อสู้กัน ในความต่าง นะกระบวนการยุติธรรมมันจะสมบูรณ์ต่อเมื่อมีความคิดหลากหลายที่ไม่เหมือนกันเพื่อในการตรวจสอบซึ่งกันและกันเพราะประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา ไม่ใช่ระบบคอยตามเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ ที่จะแบบ คิดว่ามันเป็นแบบนี้ คิดว่ามันไม่ใช่แบบนี้
มาถึงตอนนี้มีหน่วยงานไหนติดต่อมาบ้าง
ก็เห็นเมื่อสักครู่นี้ DSI เยอะก็คุยกันอยู่เขาบอกว่า DSI เริ่มเปิดใจแล้ว อาจจะเป็นไปได้เขาก็ถามว่าจะจริงไหมจะเอามิสแกรนด์ไปจริงๆไหม77คนบอกจริง เขาบอกจริงก็อาจจะยอมอะไรเงี้ยก็บีบคั้นกันต่อไป
DSI ก็คือมาดูสถานการณ์
นี่ไงเต็มเลยครับทานข้าวอยู่ตั้งเกือบทั้งโต๊ะแล้วผมก็ได้คุยกับ DSI DSI อยู่กับเรือผมหนึ่งคนผมคุยไปตลอดทาง DSI อยู่ในเรือผมอยู่กับผมหนึ่งคน
อันนี้เป็นการเชิญมาหรือว่าเขาขอ
ต้องเชิญครับต้องเชิญมาสังเกตการณ์แล้วก็ DSI อยู่บนบกอีกหลายคน แล้วก็ DSI มาร่วมสังเกตการณ์เยอะแยะเลยเต็มไปหมด
พี่วัดค่ะตั้งแต่พี่วัดได้ออกมาเขาเรียกว่า take action เนาะไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าให้น้องๆมิสแกรนด์มาสมัคร
ครับ
มีสายปริศนาเข้ามาหาบ้างยังคะหรือว่าพี่วัดกลัวตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มีใครกล้าดิวหรอกครับเพราะว่าใครก็รู้ว่านาทีนี้ดิวยาก
อืม
เพราะว่าเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรดิวเพราะว่าถ้าคุณดิวก็ถูก record ถ้าคุณดิวก็ถูกเก็บข้อมูล ยากแต่คนที่เคยดิวก่อนหน้านี้มีคนเก็บข้อมูลไปแล้ว นะฮะก็ อย่าพลาด เดี๋ยวมีคนเอาออกมาก็จะหนาว นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดากันเยอะว่าคนนู้นฆ่าคนนี้ฆ่าผมว่ามันต้องมีคนฆ่าความคิดผมนะ แต่ว่าเป็นใคร ก็อยู่ที่ DSI จะซ้ำให้มันกระจ่างได้หรือไม่แต่อุบัติเหตุผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมมีสิทธิ์เชื่อเพราะผมตามข่าวดูแล้วก็ทุกอย่างมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ ผมมั่นใจว่าไม่มีอุบัติเหตุเกิดในรูปแบบนี้ ต่อให้ตกน้ำผมมั่นใจว่า8น็อตช่วยทัน ต่อให้มึนก็ช่วยทัน คนเราอ่ะมันยังไม่จมทันทีหรอกต่อให้มึนก็ไม่จม ธรรมชาติของมนุษย์มันต้องทะลึ่ง นะฮะแต่ว่าทุกคนไม่ช่วยเลยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงถูกไหมฮะทุกคนไม่เปียก
เขาบอกว่าตกแล้วก็ไปเกาะเรืออยู่ก่อน
ถูกไหมฮะ ก็ใช่ก็เอาแล้วทำไมไม่ช่วยอ่ะ หรือถ้าต่อให้หลุดมือไม่คิดจะช่วยเหรอมันต้องเปียกบ้างถูกไหมฮะ
น่าจะโยนอะไรลง
มันมีวิธีโทรศัพท์ก็ไม่โทรทำไมไม่แจ้งอ่ะ ทำไมแม่แล้วทำไมหายไปตั้ง2 วันกว่าจะแบบไปให้การ หายไปทำอะไรอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องขออภัยทั้ง5คน สังคมต้องถาม ใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่เราสงสัยไงเพื่อนเราเอ้าตาย แล้วเรายังไปไหนต่อไปนอน ไปทำอะไร ไม่มาสักทีใช่ไหมเราก็คิดได้2แบบคือ ไปวางรูปแบบในการพูด อาจจะมีนักกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่สองคือไม่ได้ว่าเขาเกิดมีสารอะไรในตัวก็รอให้สารนั้นลดลง แต่อาจจะไม่ใช่เขานะไม่เกี่ยวกับเขานะพูดถึงหลักการทั่วๆไปเหมือนกับคดีลูกเครื่องดื่มบำรุงกำลัง ซึ่งชนแล้วเข้าบ้านปิดล็อกกึบ เพราะแอลกอฮอล์มันเยอะ เขาก็รอจนแอลกอฮอล์ลงถึงไปพาไปมอบตัว ถูกไหมฮะมันเกิดแล้วทุกอย่าง แล้ว คดีนั้นก็เทียบเคียงได้ตรงที่ มีคนมีอำนาจช่วย โดยการลดความเร็วทุกอย่างให้ต่ำกว่า 80 ทำได้หมดประเทศไทยเงินซื้อได้ครับ แล้วก็คนมียศสามารถ เลือกที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามายืนอยู่ตรงนี้มันเป็นอุดมการณ์ของมิสแกรนด์ ที่อยากให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียม แล้วก็การใช้กฎหมายต้องเสมอภาคกับทุกคนไม่ใช่ว่าใครมีเงินเยอะหรือยศใหญ่ ก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ครับ
พี่วัดคะอย่างในกรณีที่พี่วัดได้ออกมาโพสต์ว่าพี่แอนนาเคยโดนสั่งให้หยุดพูดอันนี้คือแสดงว่าพี่วัดก็ต้องมีข้อมูลหรือว่าทราบมาจาก
ครับ ก็คุยอยู่ครับแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ตอนช่วงที่พี่แอนนา อืม
เพราะว่าเจ้าตัวอยู่ในคุก นะฮะเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดเรื่องส่วนตัวแต่ถามว่ามีไหมมีครับ
อืม อืม
ก็ไปถามเลยครับไม่ใช่แอนนาคนเดียวคนอื่นก็มี
อืม
นะ ก็เพื่อนๆกันทั้งหมดก็ต้องเงียบทุกคนครับ
เพื่อนของพี่แอนนา
อืม
เงียบทุกคน
เออ
นะฮะ
เพราะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอยู่ดีๆทำไมเพื่อนทุกคนถึง
ก็ ต้องหยุด
ต้องหยุด
สถานีโทรทัศน์บางสถานีก็หยุดสังเกตดีๆ
อืม
นะฮะแต่ว่าหยุดได้นานแค่ไหนผมไม่รู้ก็ต้องมีหยุดบ้างมาบ้าง
อืม
นะฮะตอนนี้ก็เชื่อว่าการรวมของคนในโซเชียลเนี่ย มันจะยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันตีข่าว นะหาจุดไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเชื่อว่ารอยรั่วต้องมี นะฮะ คนเราต่อให้เซโนอย่างไรก็แล้วแต่สักวันหนึ่งมันจะต้องแพ้แตก มันต้องมีวิธีแพ้แตก แล้วก็ DSI พูดว่า DSI เอาจริง ไม่กลัวใครหรอกคุณณวัฒน์เชื่อเถอะ ไม่ว่ากำแพงสูงแค่ไหนก็ดันได้หมด ขอเวลาหน่อยละกันอะไรเงี้ยเมื่อกี้ในคุยกันเขาก็โอเคครับ
แต่พี่ณวัฒน์รู้ใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนแบบ
ใครฆ่าอุ้ย
ขู่ ใครเป็นคนสั่งหยุด
โอ้ยอย่าเลยครับมันก็ร้อยพ่อพันแม่สั่งหยุดนะครับ นึกว่าจะถามว่าใครฆ่า
พี่วัดค่ะแล้วจากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ
บอกชื่อเลยเหรอฮะว้าย
ค่ะพี่วัดค่ะจากเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะบางคนเขามองว่าทำไมพี่วัดถึงมาหากระแสหาแสงกับเหตุการณ์นี้โดย้ใช้แบบนางงามในการที่แบบ
โอ ย แสงเราก็มีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าแล้วใครจะทำอ่ะ
อืม
เราทำแล้วใครจะสนใจต้องมีสแกน เพราะว่าความน่าสนใจการตีข่าวมันคือการ เรียกร้องความยุติธรรม ไปหาตำรวจตำรวจช่วยเปล่าไม่รู้ ไปหาอัยการอัยการช่วยเปล่าไม่รู้ ไปหาคนมีอำนาจไม่รู้เขาจะช่วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยได้ คือ
คุณณวัฒน์
ไม่ใช่ คนที่สามารถเล่นกับโซเชียลได้ และ กำแพงสำคัญในการต่อสู้คือคนในสังคมที่เก่งเรื่องโซเชียล มันจึงช่วยปั่นมูลค่าเรื่องนี้อย่างเงียบ วัตถุประสงค์มีแค่นี้ช่วยไม่ได้ถ้ามันจะมีแสงเพราะว่ามิสแกรนด์แสงก็มีอยู่แล้ว ก็บอกแล้วไงถ้ายังไม่จบเดี๋ยวจะเอาอิงฟ้ามาตกอีกคนนึง
พี่วัดค่ะทีนี้บางคนก็มองไปว่าการที่นางงามมาเป็นอาสาสมัคร ในครั้งนี้เหมือนเป็นการเอาใจพี่ณวัฒน์ในการที่จะผ่านเข้ารอบสำหรับมิสแกรนด์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้พี่วัฒน์อยากให้พี่วัฒน์ช่วยยืนยันหน่อย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำแล้วต้องเข้ารอบไม่เกี่ยวแต่ถ้าเขาทำแล้ว เขาสามารถเดินเรื่องทำให้ตัวเขามีมูลค่า มีความนิยม มีผู้ติดตาม และทำให้ตัวเขากลายเป็นสตาร์ อันนี้ได้ ชัดเจน มันจะเข้ารอบอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น <laughs> เยอะแยะขนาดนั้นคืออันนี้เราก็ไม่ได้พูดว่าไม่จริง 100% มันจะจริงได้ก็ต่อเมื่อเขาเป็นสตาร์ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิด ถ้าคนคนหนึ่งจะมีเส้นทางในการเกิดแล้วเติบโตได้จริงเราก็รับแต่ว่าแค่นี้ มันไม่สามารถใช้ได้ครับ ก็ต้องดูในอนาคตครับ
คือพี่วัดมองว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่เป็นผลคะแนนในการคัดเลือกในการเข้ารอบแน่นอน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับแต่เพียงแต่ว่าก็มีความรู้สึกดีที่น้องกล้า แล้วก็ใครไม่ได้ไปอยู่กลางแม่น้ำจะไม่รู้ฟิล อยู่ริมตลิ่งจะเห็นว่าโอ้แค่แม่น้ำ ลองไปเลยอยู่เรือลำเล็กๆไปอยู่กลางแม่น้ำผมก็อยู่ น้ำก็มาถึงแค่นี้ละ เวิ้งเชียวเรือดูดทรายเรือขนของเต็มเลยโดด กระโดด นะฮะก็ต้องโดด แสดงว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำประโยชน์ไม่ใช่เพียงแค่สวยไปวันๆ
พี่วัดค่ะจากการที่เราแบบพยายามออกมาช่วยเหลือสังคมแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีล่าสุดเนาะแกนบางจังหวัดที่มีการจัดรอบประกวดชุดว่ายน้ำและกลายเป็นดราม่าที่ค่อนข้างจะ
โป๊
โป๊นิดหนึ่ง
คือผมว่ามันก็เรื่องโป๊กับเรื่องเพื่อสังคมผมว่ามันคนละเรื่องกันเรื่องโป๊น่าจะเป็นเรื่องของ วินัยของคนทำงานมากกว่านะคงไม่ได้สื่อถึงเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับแต่ว่าก็จะพยายามดูแลให้บ้างเพราะมิสแกรนด์มันทำอะไรมันก็เอิกกระเลิกอยู่แล้วเป็นเรื่องเป็นราวมันก็บางคนก็อยากได้กระแสบางคนก็คิดว่าสิ่งนี้มันทำให้คนมองเยอะผมว่ามันคนละประเด็นกันมันคนละเรื่องกัน
ส่วนตัวพี่วัดแบบได้สายตรงหาพีดีไหมคะว่าทำไมถึงเป็นคอนเซ
โอเค
ทำไมถึง
ปต์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยกันไปเถอะครับนะฮะ ก็จบละ77จังหวัดนะฮะ
อ่า
ก็ถ้าใครเกเรมากปีหน้าก็ไม่ต่อสัญญาเราจะไปทำอะไรได้เนี่ยว่ามันจัดแล้วอ่ะก็บอกกับคุณปูแล้ว ดูไว้ เราเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยปีเนี้ยที่เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ครบ77จังหวัดไหนดูแอบเกเรแล้วเรารู้สึกได้ว่าบางจังหวัดอาจจะแอบขายมงกุฎหรือเปล่า เพราะว่าผลของการตัดสินหรือวิธีการมันดูแปลกๆก็ปีหน้าเราจะพิจารณาไม่ต่อสัญญา ง่ายนิดเดียว
เคสบางเคส
เคสอาจจะมี1หรือ2จังหวัด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าไม่ทำแน่นอนครับ โอเค
พี่วัดค่ะ
พี่ว่าทุกคนถามหน่อยมันมีประเด็นใหม่เรื่องแม่แตงโมที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่แม่แท้ๆเขาวอนให้หมอตรวจดีเอ็นเอ
โอ้อันนี้มันมีอันนี้ไม่ได้ประเด็นใหม่ประเด็นเก่ามากเขาก็พูดกันมาเยอะแล้ว นะฮะว่ามีข่าวลือว่าแม่แท้ๆเผาไปแล้ว
ใช่
ผมว่ามันเราเป็นคนนอกอ่ะเราพูดไม่ได้ แต่ถามว่า มันใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างเดียวอ่ะ เขาตรวจ DNA กันไปยัง อ่ะก็นั่นไงมันเป็นวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ เราพูดไม่ได้เลยเพราะเราไม่ได้อยู่ข้างบ้านแตงโมแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ข้างบ้านแม่เขา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่เขาไปเจอกันตอนไหน แล้วทำไมเขาถึงแยกจากกันถ้าเขาเป็นพ่อแม่กันถ้าเขาเป็นผัวเมียกัน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้มีวิธีเดียวทางวิทยาศาสตร์เชิญคุณหมอพรทิพย์ฮะ นะ
อยากให้เขามาตรวจ DNA
ตรวจ DNA เลยคุณแม่ตรวจเลย นะฮะเพราะ DNA ของผู้ตายยังมีอยู่ นะครับเพราะว่ายังอยู่ใน โรงพยาบาลตำรวจ DNA มีอยู่นะเพราะฉะนั้นก็มาแมทช์กัน ใช่ก็จบ ไม่ใช่ ก็โป๊ะ
ถ้าใช่ก็ตรวจ
มีวิธีเดียวกล้าไหมล่ะ แล้วนอกจากตรวจนอกจากคุณแม่ไม่ตรวจ DNA เนี่ยในเรือก็ยังมีไม่ตรวจไม่ให้ตรวจเลือดตรวจอะไรอยู่นะใช่ไหม
กี่คนคะ
อันนี้ต้องไปสืบดูนะฮะไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นมินเมกกับเรื่องในสำนวน
ค่ะ
นะครับทำไมถึงไม่ให้ตรวจ
ไม่ให้ตรวจได้ด้วยเหรอคะ
ก็บางคนเขาก็ใหญ่อะเนาะ
อ๋อ
ก็คุณแม่ยังไม่ให้ตรวจเลย
อ่า
ก็น่าจะให้ตรวจก็จบไปคุณแม่ นะครับก็อย่างเงี้ยมันถึงจบไม่ลง คนก็ไม่เชื่อคำถามนี้มันก็โผล่ขึ้นมาอีก ใช่ไหมโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนี่มันโผล่มานานแล้วนะมากลับจริงๆถ้าเป็นคุณแม่นะ ไปตรวจเลยปุ้ง ให้ ตำรวจ สอบเขาจัดการให้เรียบร้อย นิติเวชจัดการตึงต่างตรงกับผู้ตาย แม่1,000,000%จะได้ไม่ต้องมาใครนินทา คุณแม่ก็อมไว้นั่นนะอม DNA อยู่นั่นน่ะ คาย DNA ออกมาเดี๋ยวนี้คุณแม่ เอา DNA ออกมาก็จบแล้ว
พี่ณวัฒน์ค่ะ คือเท่าที่พี่ณวัฒน์คุยกับพี่คุณอัจฉริยะแล้วก็อาจารย์ประเทศค่ะ คือมันมีหลักฐานเด็ดจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเหมือนทาง
เดี๋ยวเขาจะให้ดู
เหมือนทางด้านคุณแซนเขาบอกว่าถ้ามีหลักฐานเด็ดเขาก็พร้อมที่จะเดินเข้าคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะบ่ายโมงกว่า แหมเก่ง <laughs> คำว่าเด็ด คำว่าเด็ดของเขาต้องเด็ดขนาดไหนล่ะ
เหมือนเขาเข้าคุกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หรอกครับมันไม่มีอะไรหรอกที่เขาจะยอมรับสิ่งที่เราจะปฏิเสธเขาก็สิ่งที่เราพูดเขาก็จะปฏิเสธไปเรื่อยๆเอาเป็นว่า อย่าไปเถียงกันเลย ขอให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษเป็นอาญาแผ่นดินคราวนี้ไม่ต้องพึ่งคุณแม่ไม่ต้องพึ่งใคร เป็นเรื่องอาญาแผ่นดินจะเดินเรื่องด้วยสอบสวน ของ DSI แล้วก็ส่งอัยการ เหมือน ดีไอคอน แล้วก็สั่งฟ้อง ถ้ามันใช่ก็จบแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นคุณแซนไม่ต้องไปท้าใคร เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันมีแพลตฟอร์มของมัน ไม่ต้องมาบอกว่ามีแล้วเอาเข้าขนาดมีอย่างเงี้ยเธอก็ไม่เข้า อันนี้มันก็ไม่ก็เธออุบัติเหตุอ่ะแล้วจะไปเอาเธอเข้าได้ไงล่ะ เพราะฉะนั้น มันตรงกันข้ามอ่ะเราต้องเอา DSI เดินเรื่องใหม่ นะฮะมันถึงจะคุยกันได้เอาอะไรมาอ่ะมีคลิปคุณแม่ ที่พูด ว่าตายบนบกถูกไหมฮะเคยฟังยังอ่ะผมโพสไปแล้ว ถูกไหมฟังยัง
ฟังจากพี่วัดเนี่ยแหละค่ะ
ฟังแล้วค่ะเมื่อเช้า
โอเค อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราบอกนี่คือส่วนหนึ่งของหลักฐานอ่ะมันก็ยังไม่ยอมอีก ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์หรอก อะไรก็ไม่จบ เอากฎหมาย ของตำรวจ เส้นทางของ DSI มาลากเรื่องใหม่ เหมือนกับคดีพิเศษ ลูกทายาทเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเหมาะที่สุด ประเทศไทยต้องใช้วิธีนี้เพราะว่า DSI อิสระ ใครที่มีอำนาจใครที่กดทับอะไรอยู่เนี่ย เขาสามารถที่จะไปแก้ไขได้ ครับผมขอบคุณนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ พี่ณวัฒน์ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ